ดีนะ
แนวทางการเคลียร์
โอ้
แล้วก็บินลงหยาน
ไว้
อุ้ยอุ้ยมาดิลำ
มาดีครับมาดีครับ
ลำบน
เฮ้ยแข่งสวยสัส เฮ้ยระเบิดสแตท แล้วทันจิโร่มาเอาทันจิโร่
คือตัวเดอะเบิลสองรอบแล้วนะศาสตร์เกมเนี้ย
เจ็บละกูไอ้
คนโดนเปิดไม่ตายครับ
เรียบร้อย Doyser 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 เออเอ้ยดูเลือดเออ
ฮึบโอ้ยอย่าโดนตะกแตนตีตายนะพี่
บอกเลยคำเดียวว่าจบ
จดนะจดนะช็อตนี้จดนะอย่าเม็ดส้มอันดับหนึ่งของเซิร์ฟนะครับคนนี้
นี่
อยู่ข้างไม่มีเมดอ่ะหมิ่นเกิน
เฮ้ย
แนวทางการเล่นซูกะอ้าวเปต้านั่นนะพี่
ใช่
<laughs> เปล่าเขาหมิ่นแต่เปต้าไม่ใช่เมด
เปต้าโหดนะเว้ยผมอยากเล่นแล้วว่ะเปต้า
สปีดดราก้อนเลยนะ
สปีดดาก่อน
ฟิตโรมเหรอ
เขาเซฟิตโลมเลยนะเว้ย
เดฟิตโลไอ้เหี้ย
เฮียอะไรวะเนาะ
โคตรจะเมตายุคแรก
นี่ มันเลียวมาที่สตันไม่ได้นี่นะ อ๋อสตันได้เหมือนกันแต่มันแพงนะ
มาดิศาสตร์เดี๋ยวกูจะสอนแนวทางให้มึงเองไอ้ฉีมานี่
ขึ้นไปข้างบนอยู่นะครับ
แล้วพี่วีโดนแล้วโอ้เรียบร้อย
โอ้ยเย็ดกูยิงตั้งนานไอ้อาฆ่ากูเถอะไอ้
แนวทางการโดนหมูป่า Solo คิว
ทางโดนหมูป่าซะเลย
ร้อย แทง 80 หน่วยไปเกิด
stream กูดีเลยน้อยชิบหายแล้วอีก
แล้วเราก็มาตีมังกรนะครับจำได้เลยบทนี้
เฮ้ย FC ตัวจริง
สวัสดีครับพี่หมอขอบคุณครับ โอ้ย
เรา เป็นไรเลย
แล้วเราก็กดเลนครับผมคุมเลนเข้าไป
เฮ้ยเฟต้ามันก็
ทำไมกูเหมือนสู้ไม่ได้
น่ารำคาญอยู่นะ
ไม่ได้ดิศาสตร์ นี่มันแนวทางเลยนะ กูดูแนวทางมันแล้วกูจะแพ้มึงได้ไงวะ
พี่วีครับข้างบนเยอะมาก
ใครได้เลสไปอ่ะไอ้เซฟิตเหรอ
เหี้ยคีปตัวละเล็กตัวละน้อย
แล้วเฟฟิตมีเลสด้วยดิ
อะไรวะไอสัตว์
บอกได้นะ
หายเฮ้ย โอเค
แล้วเราก็เก็บ skill ไว้นะครับ
ดีครับเฟฟิต
จะได้เอาไปหัวฉี
ไม่สี่นะ
น่าจะอยู่ในพุ่ม
โอ้โฮยืนหลบแบบนิ่งๆแบบนี้ กูละสงสารเฟต้าเลย
ผมก็ย้ำกระหม่อม มาดิสัตว์มาดิสัตว์
เหี้ย
เฮียกูจี
กูละสงสารเฟต้า
แพนด้ามันสนุกนะแต่ว่าอยากเล่นบ้างแล้ววะ
หนุกๆแพนด้า
หนุกดีเฮีย
แต่เราต้องดูแนวทางการเล่นก่อนนะ ไม่งั้นเราเล่นไม่เป็นนะ
นายต้องดูไกด์ดีๆอ่ะไม่งั้น skill
เฮ้ยมันสี่วิตายแล้วโดนสอน
คอมโบมันกดเล่นไม่ได้
ผมมีบินผมมีบินผมมีบิน
แนวทางแน่
เฮ้ยมันขึ้นนะครับพี่วีจะมา
ผมมีบิน
ก้าวเวียนตีไม่น่าจะฟิกตบผมดูหน่อยนี่มันฟิกตบผมแล้วมันสอนแนวทางให้ผม
พี่วีมาซูมให้หน่อยก็ได้พี่
มันโดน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 
สี่วิหยับสี่วิหยับ
เดี๋ยวผมตีรอผมตีรอ
มันฟิกมันฟิก
พอวะน้ำมันฟิกตบผมไปแล้ว
กิจงานเล่นไม่ค่อยถูกนะเนี่ยกิจงานต้อง
อืม
ให้พี่ไปโทรมา
เทคกลางเยอะๆหน่อย
ใช่ใช่มาซูมร้านก็ได้พี่
แต่ผมออก
ใช่ๆ ต้องแตกกลางเยอะๆครับ
ใช่ใช่
ต้องแท็กกลางเยอะๆแท็กกลางไม่เยอะนี่ผิดที่สูตร
โอ้ผมเล่นผิดแนวทางเลยว่ะแต่ผม
ร้านพี่
ใช่
เดินไปไม่ได้ดิผมเน้นกดเลนนะดิ
ถ้าเป็นไปได้นี่คือแย่งคีป่าเลยก็ได้นะ
ตีออฟเลนนะ โอ้จัดไป
อืม
ได้แนวทางแล้วว่ะ
ตัวเล็กอะ ตัวเล็กอะต้องได้หมดเลยตัวเล็กกับ
ตัวเล็กไม่ได้หมดเลยอะ
กลางใช่ต้องได้หมดเลย
<laughs> ขนาดเลยนะ
ใช่คือถ้าป่าอยู่บนคือตัวเล็กหาย
มอน
พี่หมอได้ปะน่ะ
เอ้ยผมได้กรเล็กทุกตัวเลยนะ
แย่ละ
ไม่พอมันต้องได้คลิปเล็กทุกตัว
คีบเล็กป่าเราอะ ไม่มีฟิกเจอฟิต
ขี่มาขี่มา
สวย ผมมีบินนะถ้าใครต้องการบินคีบหน่อยนะ
เสียเวฟ 3ตัวครับผมฉี่
ตะกี้ผมต้อง ตะกี้ผมต้องการบินครับตะกี้ผม
เฮียมันวิ่งไวเกิน
ไม่มี
ต้องการบิน
ไปว่ะ
กูดาวครับ
มังกรตัวนี้มันบินไวเกินไปผมวิ่งตามไม่ทัน
สปีดดากอน
มุนามมุนามลงลงลง
ได้ครับผม
เฮีย
โอ้โหไม่พอ
ทำไมมันโหดจังวะไอ้เหี้ยฉี่
เฮียโอ้ยโอ้ยโอ๊ย
มึงข้างเหรอมันจะเก็บ 2เลยเนี่ย
ขอบคุณณัฐวัฒน์ด้วยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณเราเรียกครับ
อะไรกันครับเนี่ยอย่าเพิ่งใจเสียครับมันเป็นอย่างนี้แหละ
เหี้ย
ปากกาด้วยนะครับ
<chuckles> ต้นเกมมันก็เป็นแบบนี้แหละเอาไง <chuckles>
ใช่เหรอไม่ใช่แพนด้าเป็นตัวเก่งต้นเกมเหรอ
อ่า ก็เขาบอกก็
พูดฉี่ไม่ได้เฉยเลยพี่แต่มีเซเนียลลงแล้วเนี่ย
อย่าเพิ่งใจเสียครับ
อะไรวะ
ผมเห็นละผมเห็นทรงแล้วแบบมันไม่น่าจะสู้ได้เพราะกูเดินมาเลยกูเดินมาเลยจังหวะนี้
เงินก็เท่านะเนี่ย
เกมมันก็เป็นแบบนี้แหละครับอย่าเพิ่งใจเสีย
ผมขอด้วยผมไปอยู่
เฮียอย่าเหยียบ
พี่ก้าขอด้วยไปอยู่
เฮ้ย
มาแล้ว
เฮ้ยมันไปทำอะไรตรงไหนวะโจ๊กเกอร์อะดูดิ
เฮ้ยเฮีย
มันจะฆ่าพี่วีมันจะฆ่าพี่วีพี่วีมันเห็นนะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
กูว่าแล้ว
เฮ้ย
เฮีย
ไอ้สัตว์
มันเห็นหรือว่ามันพุ่งปะเนี่ย
แนวทางการใช้ฮาคิใน Rank Supreme
ไม่
ไอ้เหี้ยมึง
รู้
ไม่แต่ว่าไม่แต่พี่วีเมื่อกี้พี่วีก็อยู่นอกระยะปะไกลปะ
นอกไกลไกลมากไกลมาก
ไกลอยู่แต่ว่ามัน
เมื่อกี้มันไม่ใช่ปะวะ
ไอ้สัตว์แนวทางการเล่นโจ๊กเกอร์ใน
มันเห็นที่ยิงคลิปมั้ง
rank Supreme ไอ้เหี้ย
ไอ้เฮีย
การเดินแบบ
โคตรโหดไอ้สัตว์
เมื่อกี้แนวทางการเล่นโจ๊กเกอร์ไม่ได้
เดินสูง
มันวิ่งแปลกๆกับเมื่อกี้เฮียวิ่งมา
ไป
วิ่งมาตั้งแต่ตรงนี้จนถึงตรงนี้
ทำไม
ยังไงก็ไม่เห็นนะ
แล้วก็ยิงไม่มี
ไอ้
ก็เฮียละไอ้
ก็อยู่หลังมังกร
เหลือจะเชื่อว่ะ
เห็นไกลสุดก็พุ่มบูอะ แม่งเดินเข้ามาอย่างไกลเลย
ฮาเกิน
อ่านเกมอ่านเกมพวกอ่านเกมพวกอ่านเกมพวกคุณ
อ่านลึกเกิน
อ่านเกมเฉย
อ่านลายเดินโหดจัดครับผม
ไม่ได้ลายเดินลายวาร์ปตัวนี้
เฮ้ย
ลายนี้วาร์ปชัวร์
เฮ้ยมันอยู่นะมันอยู่นะพุ่มบนหัวเรานี่นี่นี่ แนวทางการมีบิน มีละ
มันคีปหมดแล้วดิ
อืม
อ่านเกมพวกคุณอย่าคิดมาก
แล้วมันจะเอาเราอะ
ไว้ฟอสการ์ดเดี๋ยวจะชิลละ
เฮ้ย
กูวางได้เรื่อยๆไอ้สัตว์
เอออยากเหยียบก็เหยียบมาแค่นั้นเอง
เฮ้ยทำไมมันเหมือนจะสู้เลยวะ
นั่นน่ะดิ
กูมีเซเนียลนะเว้ย
มันมีเยอะมันมีเยอะมันมีไม่มี
บนสามบนสาม
signal ไม่มี signal
อ๋อ
เขารู้ cooldown นะ โปรแบบใหม่อ่ะ
เฮ้ย ใช่เหรอ
ไม่รู้เดี๋ยวนี้ทำอะไรผมหายเลนล่างนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
รู้มันรู้ผู้ดาวด้วยเหรอ
เออ
เฮีย
เขาแบบ
เกินไป
โหดเดี๋ยวนี้ ทำได้ทุกอย่าง ผมมีบินผมมีบิน
น่ามีฉี่อยู่ครับ
แพนด้าจะปิดเรา
มีบินใช่ไหม
นี่นี่ นี่มีคุณจะใส่เลย
เอ้ยผมบิงวืด
รอดรอดเราแบบเราโหดอ่ะแค่นั้นเอง
3 วิ
ไอ้เหี้ยโหผมโดน
เฮ้ย
ย่ำได้
เบต้าลาดไอ้เหี้ยเครียด
ไม่นึกว่าตายแล้วพี่หมอ
เฮ้ยมันลงล่างไปแล้วว่ะ
ผมบินไปแล้วนะผมบอกก่อน โอเค โยนเกมแบบนี้อ่ะ
ผมตาย
ฝันดีครับถ้ามาขนาดนี้ก็ตายเถอะ
ผมโยนเกมแหละ ผมโยนเกมแหละตะกี้
มันจะพลิกตบมันจะพลิกตบจริงๆ
โอ้
ยานมาปิดนี่ได้หมดเลยเนี่ย
โอ้และหัวควยไอ้เหี้ย
ไม่น่าได้เพราะว่าไอ้มันกลัวมันรู้
ยังเดินทันกูอีกไอ้สัตว์
มันรู้เหรอ
กลัวมันรู้อย่าไปปิดเลยไอ้เหี้ย เราเดินตามมาโครดีกว่า
บนส่วนตัวฮะ
วิ่งจ่ายหมดเลยแกตะกี้
จริงแม่งเยอะจริง
หน้าแบบฮิโรคามิคังุระอะไรข้างหลัง
ถ้ากู
เป็น Rank ที่เล่น carry ยากชิบหายเลยไอ้สัตว์
12 กูคง
กลางรถคันหนึ่งนะ
กว้างกว่าปกติใช่
โอ้เฮียโอ้โห
โอ้โห เหี้ยแนวทางการเล่นชูก้า
แนวทางการเล่นซูก้าใน rank Supreme นะครับ
บินแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ผมบินไปแล้วนะ
โอเคไม่ต้องบินผมเลย
กลาง แนวทางการจุกซูก้าไปเจออีกตัวหนึ่งที่ดักข้างหน้า
จริงปะเนี่ย
ป้อมกลางหน่อยได้ไหมครับ
จริง
ตัวอะไรอ่ะ
อันนี้ไม่รู้อะแต่มันมีอะเฮ้ยมัน
ผี
แล้วป้อมเมฟ
วาร์ปไปแล้วอะเหี้ยรอดเฉย
ว่าไปตรงนี้แหละมาดิศาสตร์
เฮ้ย
โจ๊กเกอร์
จีไป
<laughs> มาแล้วกิด
สวัสดีครับ
ไอ้เหี้ยมันหากูเจอไอ้สัตว์
จำสแกร์
แล้วเราก็หากันจนเจอ
โอ้โหมึงพุ่งมาใส่กูเลยเหรอ
จำสแกร์
กูไม่เห็นมึงด้วยนะเนี่ยไอ้ขี่มึงมาจากตรงนี้เลยเหรอ
มันเดินอ้อมล่างมาด้วยเมื่อกี้อ้อมมาจากข้างล่าง
ใช่มันเรียบข้างมันเรียกแบบเรียบซ้ายไปเลยพี่เกาะกำแพงมาเลยอะ แล้วกูไม่เห็นไงกูว่าโฟกัสตรงนี้อยู่แล้วก็ตรงนี้ด้วย
เขาเก็บลายเดินนะดิเก็บไง
แม่ง เออมันเกาะกำแพงมาเลยเหี้ยกูนึกว่าสไปเดอร์แมน
เออ เก็บลายเดอร์สไปเดอร์แมน
เออด้วย
เก็บลายเดอร์แบงค์โซพีมาน้อง
เฮ้ยคืออะไรอะ How to บินหนี
สวยครับ
โดนโดนโดน
แม่ง
มันจะสวน
อ้าวตบลมตบลมคมจิบสโล
ตายได้ตาย
จะสวนนะดิ
จริงเขาจะสวน เออมันรวยจังอะ
ได้เดี๋ยวหาบวกก่อน
10 วิ10 วิ เฮ้ยคุณก็ลึกเกิน
อ้อยเนี่ย
โอ้โห
มันโหนเล่นด้วยวะ
คุณนี่
ผมรอเข้าสามตัวข้างหลังนะ
สลิงมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้
ดูผมมาดูผมมาดูผม
ไม่ใช่
ไอ้ยวางทับทำไมวะไอ้สัตว์
ไปแล้วครับ
เรียบร้อย
โอ้โห เฮ้ยเล้าหรือ โอเคฝันดีครับไม่มีล้าง เฮ้ยมันมาตบผมนะพี่หมอน่าจะรอดอยู่
ครับพี่
แต่ต้องออกแล้วนะ เฮ้ยพี่วีสวย
รอดผมรอด
เจ็บหมดเจ็บหมด โจ๊กเกอร์มันมานะเดินด้วยความมั่นใจเดินด้วยความมั่นใจจริงๆอ้าว
มา เฮ้ยเรียบร้อยโดน
ใครยิงอ่ะพี่วียิงเหรอ
พี่วียิง
อืม
ยำกระหม่อม
เนี่ย
สวยกินง่ายได้หมด
เอาพูดว่าฟิกเกอร์ย่ำกระหม่อมด้วยเมื่อกี้
พี่กระหม่อม
แล้วผมไปสุด
เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่ละเดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่ละ
ไอ้เหี้ยเอ้ย กูไม่ตายกูไม่ยอมตาย มึงไปเร็วจังอ่ะ
เฮ้ย
กำลัง
ผมจะไหวกับ
จริงๆนะ
ไปช่วย
แม่งไหมวะ
แต่กูจังหวะเนี้ย
เฮียมันเดินถอยเลยว่ะ
อืมถ่าย
โอ้โห
มันรู้ก่อนเราจะเดินไปช่วยกันเนี่ย
แม่งไม่ไหวไวสัส
นี่อาจจังหวะดีจัด
มันแม่งเท่ากัน
โอ้
5
แต่
กูยอม
วิ5วิ
ช่วงนี้
ก็ได้อะมึงรู้ทุกอย่างเลยไอ้เหี้ย
4 3
ตัว support ได้ไม่เห็นชื่อนั้น
แนวทางการเคลียร์
โอ้
แล้วก็บินลงหยาน
สวย
อุ้ยอุ้ยมาดิลำบน
มาดีครับมาดีครับ
อ้อยโหนเข้ามา
หลบครับ
โอ้โห
โอ้
อ้อยหมดเลยกู โอ้
บินแล้วนะครับผมแจ้งก่อนนะว่าผมบินแล้วนะ
เหี้ยสู้อ้อยไม่ได้ยังไงวะเนี่ย
โอ้หัวดอกลางเข้านะ
โอ้ยที่แม่งตีธรรมดาใส่กู
โดนสปีดดักก็ Solo คิว <laughs> L ขวามี
การเล่นตอน stream มันยากกว่าการเล่นนอก stream จริง
ไม่รู้กูก็ไม่แน่ใจว่า
อาจจะไม่ใช่ stream <chuckles>
ใช่เพราะเป็น stream หรือเปล่า
ใช่ๆระวังระวังผมมีบินนะแต่ต้องกรี๊ดนะ
โอ้ย
โอเคไปเลยแล้วกัน
เราต้องสู้ใน fight จริงอย่างเดียวถึงจะดูไปไม่ได้
ตบล้าง
เอ้ยมันเอาเกินไปป่ะหรอ
โอ้โหแรงจังวะไอ้ โคตรเลยว่ะชนอย่างงี้ก็ได้ไอ้สัตว์
ได้ผมเก็บให้
ไม่มีบินนะ
โอ้ย
อืม
อาจจะต้องถอย
เองยกมันก็กดสอง
ก่อนไหม
แม่งดึงแล้วแม่งใส่เลยอะ
ก็ได้
เวฟกลางมันจะชนอะ
นับไปกันรายละเอียดแป๊บ
ได้ๆๆ
ที่กูต้องออกอะไรวะเนี่ย
อุ้ย
อุ้ย
ยิงเช็ค skill ยัดพุ่มด้วยทุกอย่าง
ไม่เคลียร์คลิปไงกิจไปอยู่ในแบบลายเดินพอดี
ไม่มันสะกด skill ใส่พุ่มทุก skill เลยตะเกียโอ้โห
เช็คเช็คเช็ค skill เช็คเช็ค
คลิปมันอาจจะไปอยู่ในพุ่มไง
มันกด3 skill เลยนะกิจถ้าเช็คมันเช็ค skill เดียวปะ
ผมไม่ทันมองอะเลยโฟกัสอยู่เวลา warp จะรอดไหมว่า
แนวทางการบินที่หยาน
รอดแล้ว
กด3 skill
ใน Rank Supreme
เห็นไหมตา
แนวทางการเหยียบ
โอ้กี่วิอะ
ลงไปแล้วลงไปแล้ว โอ้โฮ
ไม่ไหววะ
เฮ้ย
damage เบาหยอง
เฮ้ยเฮ้ยเคลียร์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 แล้วเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วรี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 18
ไม่ได้พี่
วิผมมีฟิกยัมหม่อม
ตุ้มตุ้มหมูกระต่ายเชี่ย
เฮ้ยสัตว์เหยียบเปต้าไม่เข้าเลย
<laughs> ไม่ได้เปต้ามาของแทงกันเลย
มีแข่งรอดอยู่
นี่แข็งมากนี่เป็นเมดนิ่มๆที่แบบเหยียบตายด้วยการแบบ
เนี่ย
นี่มันนำ 3,000 เลย
ไปเหยียบตัวอื่นดีกว่า
ไม่มีอันติว่ะอันนี้เล่นไม่ได้นะ
อ๋อผมว่าคุณต้องเปลี่ยนเป็นมูลานี่วะ
ผมก็ยังไม่มีเหมือนกัน
ปิดแบบสุดๆเลยวะ
อืม อืมอืม
กำลังเดินไปปิดกำลังเดินไปปิดเหมือนกัน เนี่ย
รอดอยู่นะ โอ้โฮ รอดก็แย่แล้ว มันมาไล่ผม2 ตัวตรงนี้
เปต้าเปต้าเปต้าดูเปต้า
สวยอยู่นะเอาจริงๆอะ
ฟิกเกอร์ไปแล้วนะโจ๊กเกอร์น่ะ
กิจน่า
อ้อ
อย่า
จะรอด
โอ้ยอ้อยไอ้เหี้ยตัวเดียวเลยยัดแม่ โอ้
นี่แข่งสวยสัส ทำให้ เฮ้ยระเบิดสแตทอื้อฮือแล้วทันจิโร่ผมเอาทันจิโร่
เฮ้ย
ไม่ใช่ไหมวะผมกด Purify แล้วจะบิงต่ออีกรอบจริง
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
โอ้กูรำคาญตัวนี้ว่ะ
กูตัวเดอะเบิลสองรอบแล้วนะศาสตร์เกมเนี้ย
เจ็บละกูไอ้
คนโดนเปิดไม่ตายครับ
เรียบร้อย Doyser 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 เอ้ยด้วยเลือดเออ
ฮึบโอ้ยอย่าโดนตะกแตนตีตายนะพี่
เกือบตายยี่ท่าสองไม่นานชิบหายเลย
บอกเลยคำเดียวว่า
ซานจิโร่
บอกเลยคำเดียวว่าจบ
จดนะจดนะถัดนี้จดนะอย่าเม็ดส้มอันดับหนึ่งของเซิร์ฟนะครับคนนี้
เฮ้ยอีก50นาทีว่ะอันดับ1ของเซิร์ฟว่ะ
เหี้ย อะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยกูได้รู้แล้วว่าเม็ดส้มไม่เท่เหี้ยแต่ว่าการมีชื่ออยู่ในเซตแนะนำเท่ชิบหาย
เคๆๆ
ใช่ใช่การมีชื่อเซนนันเทเลย
<laughs> การเม็ดส้มไม่เท่เลยไม่โชว์
ชอบมาก พอไปเล่นไอดีลองอะแล้วเปลี่ยนแล้วแบบเปลี่ยนเซตอะง่ายมาก
มีเซตตัวเองอยู่ใน อเนกประสงค์สุดๆ
ใช่ ครับ
เหมือนไม่ได้มาเล่นแนวทางซูก้าไอ้สัสเกมนี้แนวทางการหนีเอาชีวิตรอดจากการโดนดัก
หนีมังกร
อย่าเรียกว่า
ยานแรง
เขา รู้ทุกอย่างเลยข้ารู้ข้าเห็น
เอาเรียกอย่าใจเสียนะเมื่อกี้
อย่าใจเสียไป
เอฟอยู่เอลซ้ายเลยพี่
ใช่อย่าเพิ่งใจเสีย เป็นด้าระวัง อุ๊ยอ้อยจะตายอ้อยจะตายครึ่งหลอดแล้ว
ขอบูด้วย เดี๋ยวเราใช้
มึงเอาไปก่อน กูแต่ว่าไม่แน่ใจ
อย่าเพิ่งพี่บีอย่าเพิ่งเคลียร์ครับ
20 เปอร์มั้ง จริงคนก็ต้องมีแหละแต่มีเดวิลไหมล่ะคอกเว็บ
น่ากลัว เหี้ยไม่มีหรอกมั้ง
น่ากลัวจริง น่ากลัวจริงน่ากลัวจริง เอาซ้ายมีแน่นอน
บนต้องรีบเคลียร์นะเว้ยต่อไป
ไม่เอาซ้ายก็พุ่มเล็ก
มันโผล่ขวาสองแล้วนี่
กลางเราพร้อมเคลียร์ใช่ป่ะเดี๋ยวจะได้เคลียร์บนเลย
พี่ยิงเข้าไปหน่อยอะนั่นแหละโดน
ต้องเคลียร์บนเลยต้องเคลียร์บนเลยต้องเคลียร์บน
เคลียร์เลยเคลียร์เลยเคลียร์เลย
กลางกลางกลางมีคนเคลียร์ไปเนี่ยไม่มีไม่มี
มีชูก้า
ไปกิดเคลียร์อยู่นะ
ชูก้าชูก้ารูน
ได้ได้โอเคเคลียร์บนแล้ว ต้องบินเข้าไปเล่นให้ก่อนวะ
ก็มีบินให้อะ
โอ้โหไปก็
เฮ้ยบินดอยแล้วนะ
ลงได้ป่ะลงได้ป่ะลงได้
กำกระหม่อม
บินดอยไปแล้วบินดอยไปแล้ว
อ้อยตายอ้อยตาย
อุ้ย เหี้ย มังกรเพลิงคำรามไม่ใช่
มันตายตายตายเซฟิเอ้ยตายตาย
สวยอยู่คุ้มละคุ้มละ
ไหวอยู่
สองสาม
แต่
อะไรกันครับเนี่ย แรงจังอ่ะ
ฟิกเกอร์ตก
เดินไปตีได้เลยพี่
ไม่ไหวกับยาหรอก
ไม่มีอันติ
เอาไป
ฟิกเกอร์จะตาย
แต่น่าจะได้ละ
ตีได้เลยพี่
ตกตายตาย ก็ชูก้ารูน
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยนี่
แรงจังอ่ะ
ไปครับ
เหนื่อยว่ะ
ตา
เนี่ย
ไอ้เหี้ย
เจอหาขี้ทุกตา
โอ้เหนื่อย
ที่ผมไม่ได้โปรนะโอเคลูก
แต่น้องดูอยู่ไงน้องดูอยู่
แต่ เราดูพี่อยู่ใช่ไหม
น้องดู น้องเข้ามาคอมเมนต์ว่าพี่ผมไม่ได้โปรนะ
ที่ผมไม่ได้โปรเราดูพี่อยู่ไหม
10% มีคะแนนวิ่งรอบแมปประมาณนี้
ครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยจะกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะไปคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับวันนี้ผมแค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน